哗众锦官城。
ถ้าใครมาเที่ยวเฉิงตูแล้วตอนกลางคืนมีเวลาสักประมาณ 30 นาที ก็แนะนำสถานที่ตรงนี้เลย ท่าเรือตงเหมิน ท่าเรือดนตรีพื้นเมืองพลาซ่า มีการแสดงแสงสีเงา การแสดงเรือใบ การแสดงม่านสาราเหอเจียง ตลอดเส้นทางระหว่างล่องเรือ
ถ้าใครอยากล่องเรือนะคะ เดินเข้ามาสักพักหนึ่งอะตรงสุดทางเขาจะมีขายตั๋วล่องเรือ เดี๋ยวจะแปะราคาให้ดีกว่าตรงนี้
ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีของให้ช็อป ให้กิน ให้ใช้
哗众锦官城，夜游锦江，东门码头开船。
มีวิวสวยๆ จากสะพานอันชุน และยังได้เห็นสถานที่สำคัญของที่นี่อีกมากมาย ยังไม่พอนะคะ พอเรือแล่นไปตรงกลางแม่น้ำเขาอ่ะจะมีนักเป่าขลุ่ยมาเป่าขลุ่ยให้ฟังตรงกลางแม่น้ำเลย เพื่อนๆลองจินตนาการดูสิคะว่า นั่งอยู่บนเรือ ลมเย็นๆตีเข้าหน้าพร้อมกับฟังดนตรีจีนโบราณ มันจะฟินขนาดไหนอะคะ